เข้าข้างในตรงนี้เลยค่ะญาติค่ะ เอาเสือหมวก ใจเย็นๆตานั่งพักก่อน มานั่งตรงนี้ นั่งนี่ก็ได้นะ คุณตานั่งนี่แล้วน้องไอตัวหน้าอย่างนั้น คืออันนี้คุณปู่ มันเป็น
ผู้หญิง
อันนี้เหรอเป็นน้องสาวเหรอลูกเหรออันนั้นข้างหน้า
นก
วันนี้ก็คงส่งไปดำเนินกรรมพิธีเนาะก็จะจัดให้สมเกียรติ คล้ายๆใกล้กันใกล้กัน กี่กิโลกิโล เขา พ่ออายุเท่าไหร่แล้วฮะ เท่าไหร่นะ48 48เนาะ ของน้องเขาก็20 คือที่ถามก็คือตบอาจจะ กองทัพบกอาจจะ บรรจุเป็นในสิบอะไรเนี่ยอาจจะเป็นข้าราชการแทนน้องที่เสียไป อะไรคน เท่าที่ทราบก็เป็นจำนวนที่สมควร นะครับ หลวงพ่อทราบแล้วนะทราบยอดทราบอะไร
ไม่ทราบ
เคสทุกเคสนะที่จะ มา แต่ว่าขั้นต้นนะต้องรอยืนยันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะถามเจ้าหน้าที่ แล้วก็จะ ถ้าไม่มีเลยหมายถึงว่า ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มีน้องพี่น้องก็มันไม่อยู่ในกลุ่มที่อยู่ได้อยู่รายได้ ก็เลยให้เป็นข้อมูลพ่อ ไม่มี กองทัพบกก็พยายามดูแลพยายามช่วยอยู่ เห็นข่าวก็ตกใจเหมือนกัน เพราะเดิมก็เคสของจ่าธินยุทธก็ เข้าไปช่วยงานไปอะไรพวกนี้ลูกน้องไป แล้วก็ของน้อง ธนรัตน์ ก็อยากให้เกิด แล้วก็ต้องดูแลกันไปนะครับ ที่มีน้องสาว ที่มี น้องเขาที่เสียกับน้องสาว ที่เสียไปแล้วก็ ตัวไหวเหมือนกันเนาะไหวเหมือนกัน ใจช่วยลูกนะ ดีอย่างน้องเขา
ยังไม่ได้กลับมา
มาพักบ้าน
ไปพักอยู่กับพ่อ
อยู่ชลบุรีของพ่ออยู่
ครับ
ก็ยังไม่
ย่าก็ไม่ได้เจอกันเลยย่า ได้เจอหลวงพ่อผมไปหาแต่ย่าไม่ได้ไปตำรวจ
ก็ข้ามไปข้าม
บ้านในบ้านเกิดครับ
ไปขึ้นคันไหน
อันนี้รถหน่วยครับ
เอารถไป
อันนี้รถหน่วย
จะมีห้องมีขาเข้าไปด้วย กำลังมาสักครู่เราพี่ปื้มคะ พี่ปื้มเดี๋ยววันนี้หนูไปรับหนูพูดกับพี่สิลูก บอกพี่เลย พี่ปื้มคะ บอกรักพี่ปื้มก็ได้ลูกบอกรักพี่ปื้มให้หน่อย
หอมแก้มพี่ปื้มหน่อยลูก
คิดถึงพี่ปื้มหรอไหม หล่อเนาะลูกเนาะเป็นทหารต้องหล่ออย่างนี้โตมาหนูอยากเป็นอะไรลูก อยากเป็นอะไร
เออน้องอายเนี่ยบ้านเฮาได้หลาย
เออพี่ปื้มเด้อนี่เห็นไหม
อยากเป็นทหารไหมคะลูก
อยากเป็น
อยากเป็นทหารไหม
อยากเป็น
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นไหม
บอกพี่ปื้มหน่อยลูกบอกพี่ปื้มหน่อย จะพากลับบ้านลูก
จะพากลับบ้าน
พี่ปื้มไม่ต้องห่วงนะบอกพี่ปื้มยัง
พี่ปื้มไม่ต้องห่วง
หนูจะดูแลใครบ้างลูก
ดูพี่ปื้ม
ดูแลใครบ้างนะ
พี่ปื้ม
มีปู่มีใครอีกคะ
มีย่า
มีย่าเนาะ พี่ปื้มหลับสบายเลยนะ พี่ปื้มนะลูกเนาะ หลับให้สบายเลยนะคะ
หลับให้สบายนะคะ
ไปทีนี้ไปพาพี่ปื้มขึ้นรถกันไปรถคันไหนรถ คันไหน ไปถือด้วยกันถือด้วยกันกับพี่ พาส่งพี่ปื้ม กลับบ้าน ย่า ย่าแต่คุณปู่ไปไหนคุณปู่นั่ง ปู่นั่งไหน คนละคนค่ะอ๋อ พ่อเลย นะ เราไปทำอะไร
ไปรับส่งกลับ
ขึ้นรถเลย
ท่านผู้ว่า
แต่ก็มาจาก ครับอยู่หนองคายครับ
มา
บักหลาเอ้ย
ลุงเฮาก็มารับไปฝากเมียบ้านเด้อ
เอ้ยเมียบ้าน
เฮาก็มาขอนแก่นคูวิ
มาหมดทุกคน
มารับเบิดมารับบักหลา
เมียบ้านเมียซองเฮาบัดนี้
บักหลาอีหลาอย่าให้หลายเด้อ
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น